มาเปิดหน้าตัวเอง ก็คือเพื่อนมันสั่งมา ก็จะทำให้ดีที่สุด จะทำให้นิ่งที่สุดนะครับ อืม นี่ก็คือหน้าน้องผม ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้ม
อืม
ยิ้ม ยิ้มไม่น่าจอหัวเออ ทีก็จะไปชมบรรยากาศกัน เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อืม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 
มองนี้โคตรแสบตาเลยแต่พอเดินออกไปเพิ่ม โคตรสว่าง อืมมันคงไม่มีต่อเองนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังต่ออันลับ ลื่นของผมมันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องขึ้นมันจะมา โอ้ยเชี่ยต่อ ตัด โอเคก็จะเปิดหน้าแล้ว five four three two one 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 ไม่ใช่ละ one เดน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 สวัสดี เห็นหน้าผมกันไหม ถ้าเห็นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe ใครชอบมากๆกด sub
บ๊ายบายครับ โอเค โย่